สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับผม ประจำวันจันทร์ที่ 6 นะครับสำหรับจีนเมื่อเช้าก็ ผมดูแบงค์ผมเมื่อเช้าผมวางแล้วครับ <laughs> ลืม เมื่อเช้าเดสมอลเล่โอเคขอประทานโทษครับ เมื่อเช้าวาง 443 3443 ก็ไม่เดินนะ ยังไม่เดินจีนนะอาจจะบอกจะเกริ่นๆกันก่อนนะจีนนะ แล้วไอ้เครื่องอาทิตย์ที่แล้วมันก็เครื่องไม่ร้อนนะ เครื่องไม่ร้อนช้าอาทิตย์แล้วเจาะ อาทิตย์ที่แล้วปกติมันจะมา วันพฤหัสวันศุกร์เลยอาทิตย์แล้วก็เริ่มเจาะ แต่วันแรกยังเดินไม่ค่อยดีครับอาทิตย์ที่แล้วอะเนาะลุ้นกันต่อครับวันนี้ผมเปิดดูเปิดทันนะเปิด66938ครับ ก็ใครได้ตัวอื่นก็ดู เชื่อตัวนั้นแล้วกันนะของผมเชื่อตัวนี้แล้วกันนะครับโอเค66938เอ้ย666เอ้ย66938ครับ ก็สัญญาณเบิ้ลตองนะครับระวังให้ดีครับ66938บ่ายแดงสุด5ครับขาลูกขาวิ่งจัด5ครับมันชนกันที่5ติด55ไว้1หางก่อนแล้วกันเนาะ55 1หางครับ ขาลูกขาวิ่งจัด5นะครับ ถ้าชอบแนวทางกดติดตามไว้ครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ5120 5221ครับ5221แล้วก็58 61ครับอย่าลืม55นะครับ100มัด1ครับ100มัด1ก็เป็น115 155นะครับ120 152 158 161 166 121 122ครับ ก็ได้ประมาณนี้สำหรับจีนภาคบ่ายครับทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ พิจารณาดีๆก่อนตามแล้วกันครับในเมื่อยังไม่เดินเข้ามารับชมรับฟังเบื้องต้นก่อนเนาะรอมันเดินก่อนก็ได้ครับ แล้วเจอกันอีกทีก็ห่างเสียงบ่ายครับสวัสดีสวีดัสครับ